สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาชมบรรยากาศ การฝึกซ้อมกีฬาของนักเรียนโรงเรียนบ้านปรือใหญ่ นี่เป็นชนิดกีฬาฟุตบอลนะครับ เตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันฟุตบอล จตุรมิตรลีก สองพันยี่สิบสี่ นะครับ และก็การแข่งขันกีฬากลุ่มนักเรียนกลุ่มโรงเรียนปรือใหญ่ ในเดือนสิงหาคม ที่จะถึงนี้นะครับ ที่กำลังเห็นอยู่นี้คือนักฟุตบอลหญิง รุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปีนะครับ กำลังทำการฝึกซ้อม ฝึกในเรื่อง สปีด ความคล่องแคล่วว่องไวนะครับ และก็พลัง power ที่เห็นอยู่ไกลๆนู่นก็ยังมีนะครับ ที่เห็นอยู่นี้ก็คือรุ่น สิบห้า ปีหญิงนะครับ สิบห้า ปีหญิง สิบห้า ปีชาย ส่วนในด้านนี้คือ สิบสอง ปีชายนะครับ มีคิวทำการแข่งขันจตุรมิตรลีกในวัน พฤหัสบดีคือวันพรุ่งนี้นะครับ จะบุกไปเยือน ปราสาทกวางขาวในวันพรุ่งนี้ ครับ นี่ก็กำลังการอบอุ่น ร่างกายการวอร์ม ทีมลำดับสามของตารางนะครับสิบสองปีชาย พรุ่งนี้จะบุกไปเยือนทีมลำดับสองของตาราง ครับถ้าชนะได้ก็จะ ขึ้นไปอยู่อันดับสองของตารางแทนนะครับ นี่กำลังคึกคักมากเลยครับบรรยากาศในการฝึกซ้อมเย็นวันนี้ บรรยากาศโดยรอบนะครับนี่สนาม ตัดหญ้าสวยงามมากนะครับสนามฟุตบอลโรงเรียนบ้านปรือใหญ่ โอเคนะครับ บรรยากาศ วันนี้